สวัสดีครับจากเพจปันศิริฟาร์มครับวันนี้เราจะมาทดลองทำ ทุเรียนเสริมรากครับทุเรียนเสริมรากหรือทุเรียนสามขาครับ ก็ผมก็ใช้ทุเรียนแบบทุเรียน ถอนต้นนะครับสั่งซื้อมาจากในเว็บ แล้วก็ เป็น ต้นที่เป็นต้นเสียบยอด เนาะอันนี้จะเป็นต้นที่เราเก็บไว้ อันนี้ส่วนของต้นก็เป็นต้นที่เป็นเพาะจากเมล็ดนะครับ ถ้าซื้อแบบเป็นต้นที่เขาใส่ถุงจะมีราคาสูง เราจะลดต้นทุนครับ ก็ก่อนอื่นเราก็ลองมาวัดดูว่าเราจะ ต่อระดับไหนนะครับ ผมก็จะต่อ ใกล้ๆรอยเสียบเนี่ยครับ จากนั้นเราก็เฉือนครับ สูงไปครับสูงไปตัดออกมา ผมจะเฉือนประมาณนิ้วครึ่งนะครับ เพราะว่าเคยทำแบบเฉือนประมาณเซนหนึ่งแล้วมันไม่ค่อยติดดีครับ จะเฉือนประมาณนี้มันจะติดดีครับผมทำ20ต้นติดทั้ง20ต้นเลยครับ อันนี้ดูมาจาก YouTube ของมาเลเซียครับ เฉือนเข้าไปให้ถึง กลางลำต้นเลยนะครับ แล้วก็กรีดเปลือกต้นพันธุ์ออก ต้นพันธุ์มันเล็กนะครับ เดี๋ยวผมจะเฉือนข้าง ต้นที่เราเอามาเสริมออกหน่อย เดี๋ยวอีก 45 วันเดี๋ยวเราลองมาแกะกันดูครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูต้นที่ผมทำเสร็จแล้ว ก็จะมีต้นนี้ครับที่ผมทำเสร็จแล้ว ตัวนี้ครับ จะสังเกตว่ามันค่อนข้างจะติดดีครับแนบสนิทดีครับทั้งสองต้นเลยครับ แล้วก็ มัน แตกใบใหม่ดีครับ กำลังแตกใบใหม่เลยครับ ต้นนี้ครับ ที่ผมขีดที่ผมตัดยาวๆครับ ติดสนิททุกต้นเลยครับ ต้นนี้โดนหนอนกินใบ ส่วนนี้ผมลองทำแบบต้นถักดูเนาะครับ ลองทำวันนี้ครับ ก็เดี๋ยวอีก 45 วันเดี๋ยวลองมาแกะดูครับว่าเป็นยังไงครับ ต้นถักยังไม่เคยเห็นใครทำเนาะครับ แต่ผมมีความรู้สึกว่า มันทำให้มันแน่นขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่า เอาไปปลูกจริงแล้วมันจะดีหรือเปล่า แต่ก็ลองทำดูครับ แล้วพบกับเพจปันศิริฟาร์มใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ